โอ้ยเกิดข้างล่างอ่ะวัดล่างครับ
ครับผม
จะพยายามสวนให้ได้นะ
ศาลาพิธีครับมีกล่อง
หมานิน
โอโอ
หมานินชุดคุณยายครับ
ว้าว
ตรงกลางสองที่เล่นได้นะเปิดทัน
มีแท่นตรงกลางโบสถ์ครับ
แล้วก็แท่นล่างโบสถ์ครับ
ตายแล้ว ตายแล้ว
โอเคติดกัน
ติดกัน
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 ไปแล้วนะ
ติดกัน
ระวัง
ติดกัน
มีแท่นสีฟ้าด้วยเหรอ
ติดกัน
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 โอ้ยไม่ได้เขากลับมาเจออะ
ไม่ไม่มีคนห้ามติดกัน
โอ้ย
อย่าง
ว้ายชิปชิป
นาว
สิบดาว
ชิปมันไอ้นี่อีกแล้วอะไม่ใช่ชิปมันค้างอีกแล้วมีพอเทอร์ไกด์ครับ
ยาอยู่สุสานครับ
โอ้ยข้างล่างโซนด้วยข้างล่างมีสองแท่นครับ
บัตรซีกหนึ่งล้าน
อ๋อ pattern นั้นแปลว่าต้องอันไหนอ่ะพอเคลียร์เคลียร์เถอะ
เคลียร์ใต้โบสถ์ก่อน
ที่เป็นพอเทอร์ไคกับเดนนะครับ
อีกอันหนึ่งไอ้นั่นหรือเปล่าสองแต้มก็แบบ
อะไรดีนะ
สารมืดอ่ะ สารมืด
อ่าน่าสนใจ
เขาจะไม่ให้สวดเหรอ
มันจะย่อทำไมในเมื่อรูมันพังไปแล้ว
ผมว่าเขาโซนตรงนั้นแน่เลยอะ
มันติดกันสาม
ระหว่างนี้ก็สวดเลย
มีไอ้นี่ไหมอะมีเข็มไหมอะ
มีสุสานกับหลังโบสถ์ครับหลังโบสถ์เข้าไปทางศาลาคิดว่านะ
ใครมียันไหมอะ
บ่มีครับ
ไม่มี
อบูครับ
อืมตามหยกมาแล้ว
อ๋อนี่ไง ยา
ช่วยรันแทนด้วยค่ะเอาไม่ไล่แล้วเนาะเย่หนูรอดแล้วค่ะ
เขาจะมาแทนเปล่า
เขา
รอดได้ยังไงก็ไม่รู้
วะพ่อพี่ห้าสิบ
โซนแท่น
รอดได้ยังไงก็ไม่รู้
แล้วเขาไปแท่นแท่นล่างอีกหนึ่งอะ
ถ้าเขาอ่านแท่นดีๆอ่ะคือเขาจะโซนข้างล่างสบายๆเลยนะเนี่ย
เขาไม่รู้เขาไม่รู้หรือยังอะน่าจะรู้แล้วแหละว่ามีแท่นตรงกลาง
เอ้ยข้างล่างข้างล่าง แต่ว่าข้างล่างห้าสิบแล้วนะไอ้แท่นที่
อุ้ย
มีแท่นกลางโบสถ์
ที่สุด
หน้าไปแบบ
แท่นใต้โบสถ์เหรอ
ใต้โบสถ์อืม
ได้เดี๋ยวไปสวด
ใต้โบสถ์ห้าสิบแล้วแต่ว่าแบบอาจจะต้องแบบแอบแอบ
เขาไล่กู
หน้าไปรัดอ่ะเออ
แอบแอบไปแอบแอบไป โอเคมีคนสต่อแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเอ
โอ้
เขาไม่ไล่ครับเขาไม่ไล่เขาไม่ไล่เขาไม่ไล่
ออกออกออกเลยก็ได้นะ
ออก
เขาดูเขาดูแบบชอบอ่ะ
ออก ออกแล้ว
เขาดูจะ
ยกออกยกออกก่อนที่
เขาเอาหยก
อุ้ย
เขาจะมาพอดี
ต่อ
โอ้โห
ว้า
โดนสองเหรอ
โดนสอง
อา อาอาทะลุไอ้นี่มาเลยอ่ะอาทะลุไม้ อาทะลุไม้มานกมาเลยเด้อ
อืม
หยกรอฮิวพี่อาร์มไหมอ่ะ
มียานไหมอ่ะ
มี
เออหยกรอหนามวยได้ปะ
ยาอยู่ซ้ายวัด
เข็มมันอยู่สุสานอะขอไปหยิบก่อน
เออใช่ใช่สุสานอะ
เอ้าอยู่ไหนอะหาไม่เจอยานอยู่ไหนวะ
ขข้างกำแพงอ่ะหยก
อาจจะไม่ไหวแล้วนะแป๊บนึงนะ
อ้า
ข้างกำแพงอ่ะ
จะเข้าแล้วนะ ถึงยังยังไม่ถึงนั่นหรอ
ไหนอะ พี่หยกหายาไม่เจอ ไหนวะ
เนี่ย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 
อ๋อเจอแล้ว
ใช้โอ่งไปแล้วอ่ะ
ไม่มีวอล
มันคือมันอยู่กำแพงในโบสถ์เลยเดี๋ยวตรงเนี้ย
ไม่น่าได้แล้วครับ
มันอยู่ฝั่งโบสถ์เลยเด้อ
ผมผมผมโอ้ย
เข้ามาได้ไหมกดไปแล้วอ่ะดูว่าจะเดินเข้ามาในโบสถ์
พี่ย้อนมาพี่
ไม่มองไม่มองหลังแล้วหนึ่งสภาพเออหาเข็มให้ใหม่ก่อนนะ
ตา
อ๋อเมื่อกี้หยกเต้นอยู่ในโบสถ์
เพราะว่าบอกเมื่อกี้ไม่เอาแล้วไง
เขาพังแท่น
หยกทำ quest ไหม
เป็นไรอ๋อชุบใช่ไหม
เปิดแม้จะสองแทนแล้วงงมาก
ใช่
เออ
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรอยู่ เอ้ยลงหา
ไล่ยูรีจ้าไม่ใช่หยกเนาะ
<laughs>
อืม
เขาเอาหยกต้นเกมไปแล้วแล้วเขาก็ไม่เอาแล้วเขาตัดใจจากหยกไปแล้วเสียใจอ่ะ
วันอาทิตย์ครับ
แกถ้าแกอยากได้คนสักคนหนึ่งอยากเป็นแฟนกับใครสักคนแกต้องมีความพยายามเข้าใจไหม
<laughs>
อันนี้เป็นเกมเรายังให้อภัยได้นะแกแต่ถ้าแบบเป็นเรื่องชีวิตจริงอ่ะ
แต่
เดี๋ยวขึ้นกลางวง
แกก็ต้องมีความพยายามมากกว่านี้
มันจะถึงเหรอโอ้ถึงแหละ
เขาต้องชน
เมื่อกี้เรื่องอะไรเนี่ยเมื่อกี้เรื่อง
เขาไม่ชน เออเขาต้องชน
เรื่องความรักเหรอ
อุ๊ยสายสิญจน์ฉันมีประโยชน์ด้วยอ่ะดีจุมเก่งออก
ได้เข็มขอฉีดเหรอ
เก่งออก
เอ๊ะหรือว่า
เต้นเต้นพี่ผมอยากเต้นด้วย
เต้นไหม
กุฏิ
กุฏิเหรอครับแป๊บนึง
โอ้ยแต่ว่า
แต่ว่า
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมียันไหมมีอะไรไหม
แต่ว่า ระหว่าง
เอาเลยได้ปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาเลย
พี่โอ
โอค่อยเข้ามา
ตายไม่
ไม่ทันแล้ว
ตายแล้ว
ขิดไปแล้ว
ฮิวเลยฮิวเลย
เกลียดการเต้นต่อหน้าเขามากเลยอ่ะ
<laughs> หยกเท้า quest เร็ว
คืออะไรอ่ะ
quest ชุบ
ทวิตชู
อ๋อ โอ้
<laughs>
ย
หยกได้ตั้งห้าคนแล้วนะเนี่ยจากสิบคนอ่ะ
ได้ยาเข็มใหม่
ไอ้เราก็แบบทำ quest อะไรนะ
เขาออกแล้วว่าอยู่แต่ไม่อยู่แถวนั้นเดี๋ยวไปนะแป๊บนึง
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะ ผมตีก่อนที่จะเป็นโล่อีกนะ ไล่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  Mornor ครับ ไม่ไล่
เดี๋ยวเดินไปฉีดครับ
ไล่ต่อ ไล่ต่อวะ
ผมกำลังวิ่งไปชู
พี่อาร์มสวดไหมอ่ะหรือว่าเปิดกล่องอยู่
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เปิดกล่องอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงจะถึงที่สวนแล้วจะสวนละ
อ้าเฮ้ยพี่
ยาอยู่
ช่วยผมด้วย
เขาเราวิ่งอยู่ครับ
ช่วยผมด้วย
ยาอยู่ไหน
มีเบิร์นมีเบิร์นด้วย
ฉันต้องทำอะไรอ่ะ
ช่วยผมด้วย
ยาอยู่ไหนนะพี่
โบสถ์โบสถ์ใน
อยู่ในโบสถ์
ในโบสถ์ในโบสถ์
เนี่ย
หลัง
อ่ะเดี๋ยวหยิบ
กำแพงวัด
ในโบสถ์มี
ออกมาให้
ด้านหลัง
อ่ะหยิบอยู่เนี่ย
โอ้
ของฮิวด้วยของฮิว
ไม่ทำไม
กำแพงวัดด้านหลังมียันนะไปได้ไหม
มียันมียันมียัน
ถือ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 ยันมาแล้วถือยันมาแล้ว
พี่ก็มีอีกอันหนึ่งอ่ะ ถ้าต้องการ บอกต้องบอกให้ปะ
พี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย ขอบคุณครับ อุ้ย
เลิศกู
แล้วเดินเดิน อุ้ยล่วง
มีคนไหลลงไป เขาตามหยกลงไปแล้ว ไม่ไม่ตาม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 ไปแท่นไปแท่น
ไอ้อะ หยกมองหลังตั้งนานล่ะห่างกันตั้งไกลแล้วหยกว่าเอ๊ะไหนวะ ไหนวะ
ไม่ตามแล้ว เออเขาอยู่
เออ
หยกมองหลังตลอดเลยนะเมื่อกี้พี่พอพี่โอตามหยกเลยไหนวะ
ผียุกติครับ
ไม่ไป ไง
ผียุกติกับพี่
โอเคหยกตั้งแท่นกลางครับ
กลางโบสถ์เนาะโอเค แม่ล่างไป
โอเค
ล่าง
หยกตั้งแท่นรอไว้แล้วกัน
โอ้โดนไล่ชัวร์
เดี๋ยวไปสวดศาลาดีกว่า
ใช่ครับเขาเดินสองแท่นครับ เดินไปเดินกลับอยู่
อ๋อไกลไหมไกลก็
โอเค
มันไกลกันอยู่นะ
ก็ไกลอยู่นี่
ไกลไกลแท่นไกล
ใช่ถ้าเราเราช่วยกันลานน่ะยังไงก็เสร็จแล้ว
เอาสายสิญจน์ดักได้ด้วยตรงนั้นน่ะ
เออจริงๆพูดถึงเรื่องแท่นแบบอันที่เราเอาสายสิญจน์ดับไปได้นี่ลำบากเนาะ
ใช่ใช่ตรงที่เอาสายสิญจน์ดักไม่ได้ลำบากลำบากตานั้นน่ะ
เดี๋ยวเอายาไว้ไม่เอาโบสถ์ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นแท่นอะ เอา สุสานแล้วกัน
สุสานก็ได้ครับ
สุดแถวกุฏิแถวสุสานก็ได้อืม
กุฏิ
ไม่ก็หลังกำแพงวัดเออเออกุฏิก็ได้พี่เดี๋ยว
กุแล้วกัน
ไม่
ก็
มียานอยู่เดี๋ยวเอาไปเสร็จไปตรงแถวนั้น
เออของติดกันเกินไปนะขอจัดระเบียบหน่อยนะครับ เฮ้ยเน็ตหลุด เหรอทุกคน ฮัลโหล ได้ยินไหม
ที่นี่หลุดแน่เลย
ฮัลโหลหลุดเฉย
หลุดแบบไหนก่อน
งง
หลุดดิสหรือหลุดเกม
<laughs> หลุดจริง
มาก
หลุดดีหลุดดีหลุดดี
ใจหายเลย
โอเคโอเค
ให้ฉีดเองหรือว่า
เขายังวิ่งในเกมอยู่เมื่อกี้ว้ายตกใจหมดเลยเอาแล้วเขาไม่ตีหยกด้วยเหรอพี่
ฉีดเองเลยหยกโดนไล่ เอ้ย อุ้ยพี่อาร์มดันแดงด้วยไง
ฉีดเองได้ครับ
อ่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ฉีด
ไปฮิวกันไหมทุกคน
กุฏิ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 
มียันประมาณล้านแผ่นตรงนี้
ไม่ได้ลากมาไม่ได้ลากมาไม่ได้ลากมากดเลย
บอกเลยว่า
แล้วก็เต้นเลยเต้นเลย
มาเลยมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยันให้
ว่างว่างเปิดกล่องก่อน
ยันตรงนี้อีกสองแผ่น
เอาละ
เดี๋ยวกลับไปตรวจ
ขอโทษชกไม่ทัน
เอาไล่มิวมิวแล้วพี่
<laughs> ก็ต้องไปเอาตัวต้นเรื่องนะ
เฮ้ยได้เข็มอีกได้เข็มอีกแล้ว
โอ้ยหยกวันทีมแล้วอ่ะเขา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 
ตรงนี้ได้ปะ
หยกเดินฉีดยาตรงสุสานไหมเดี๋ยวพี่แปะยันให้
ตรงเนี้ยตรงนี้ได้ปะถึงปะ
กำลังไปครับถึงถึง
มาปะเอายาไปเดี๋ยวยาให้
หยกแล้วเขาตามหยกไป
เข้าไหม
เขาอาแล้วอ่ะ
ของมาเราของเรา
โอเคครับ
ขอบคุณครับ โอ้
เรียบร้อย
สงสารเขาอะพูดจริง
<laughs>
ได้เข็มได้ได้ได้
ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนอกจากคำว่าสงสารอะคือหยกแบบ
โยกมีได้เข็มอีกแล้ว
หลายรอบแล้วอะ
ไอ้เอามาคุณตีมา
หยกคืออีกรอบหยกคือหลายรอบแล้วอะอีนี่มันน่าหมั่นไส้จริงๆนะ
เขาไปแท่นศาลา
ผมว่าจริงๆอะหยกควรแบบ ควรพักเล่นมิวมิวนะรู้สึกแบบไม่ชอบตัวเองขึ้นเรื่อยๆเลยเวลาเล่นมิวมิว
<laughs>
ได้
มันน่าหมั่นไส้อ่ะจริงๆนะ
อ่ะ
สไตล์การเล่นของหยกอ่ะ
โอ้ย คือตอนแบบ
โยก
ตอนต้นเกมเขาก็แบบ
ไป
ไล่หยกไม่ได้แล้วอะ
บ่นไหม
ไปเอาเข็มโบสถ์เออรอแปะยันอยู่
ได้
ย้ายให้หน่อยแป๊บนึง
คือตอนต้นเกมเขาก็ไล่หยกไม่ได้แล้วเขาก็หลุดไปแล้วหยกก็ได้เข็มแล้วอะ
หยิบหยิบแล้ววิ่งเข้าโบสถ์มา
แล้วจนหยกหลุดมาถึงตอนเนี้ย
ไปแล้วสตามหยกไปแล้ว
เข้ามาเข้ามา
แผ่นเดียวพอเนาะ
แผ่นเดียวพอ
พอครับพอครับ
<laughs> ศาลาสวดได้ครับ
ลัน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  ลันจากโบสถ์ครับ โยกเมเดลีนปะอ๋อไม่มีด้วยอ๋อมีอ๋อนั่นมันคือนั่งพักนี่อันนั้นมันคือนั่งพักนี่
ไม่มีครับ ใช
คือ
่
<laughs> คือทำให้เดินเร็วขึ้นไงโยกพี่มีเข็มให้อีกแล้ว
ตอนฉีดยา
โยกพี่
เข็มอีกแล้ว
มียันในโบสถ์
พี่หยกไม่ได้โดนละ
ไม่ไล่ไม่ไล่
ลันเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์
พี่เขาท้อแล้วพี่เขาไม่ไล่หยกแล้ว ต้นเกมก็ทำหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข็มไปเซตไว้กลางโบสถ์ให้นะ
เฮ้ย เอาเขาไม่มา
เอ้ยเขาไม่เดินมาว่ะ
เขาเสียโล่เขาเสียโล่เข้าไม่ได้
เขาเดินย้อนกลับไปหยกพันเสร็จเลยอะคือถ้าเขาเดินมาเมื่อกี้หยกน่าจะหยกน่าจะโดนตี
เอ้ยเอ้ย ไม่กลางโบสถ์ดีกว่ามันมีแท่น
เขาอาจจะไม่รู้ว่าแบบมันผ่านไปนานขนาดไหนเขากลัวปะ
นี่นี่
ไม่เขามองไม่เห็นหยกพี่หยกอยู่ข้างใน
นี่
อ๋อ
เซตสถานที่ก่อน
โบสถ์โบสถ์ไหมโบสถ์ไหม
โบสถ์มันมีแท่นไงพี่
ตรงนั้นคือตรงไหนอะที่มาร์คเข็ม
อุ้ย
ไม่แบบว่าโออ่ะโอแดงอ่ะ
โอ
สุสานเหรอ
้
ตัวแดงแล้วเนี่ย
มาฮิวเร็ว เข็ม
เอาตรง
เออ
เดี๋ยวกำลังวิ่งไปโอ้โหพูดมาฮิวเร็วแต่อีกคนฮิวยังวิ่งไม่ถึงเลย
ไหนเอาตรงไหน
กลับมากลับมาโอ
ฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวผมไปรันแท่นดีกว่า
เออ
<laughs> ฝากทุกคนด้วยนะครับ
พี่โอมาถึงแล้ว ตรงนี้มียันพี่
กำลังกำลังไป
มามาเนี่ยโอ
กำลังไปเนี่ยเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เขากลับเขาไม่ไม่แปะไม่แปะละ
เขากลับแทนไปแล้วอ่ะเขาเขาชนสายสิญจน์ด้วยนั่นน่ะ
เขากำลังไปละศาลานะออกครับ
ใช่ คือสาระสาราได้เยอะมากเลยนะ
ออกออกออก
ประมาณเก้าสิบครับเขาพังเหลือแปดสิบครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโยกไป
ไม่เข็ม
ไป
เฮ้ย
ทำแท่นหลอกตรงกลางให้
โอ้โดนสองรอบไปน่ะเมื่อกี้
ทำแท่นรอ
รอบเดียว
รอบเดียวถ้าสองรอบต้องแดง เข้าไปศาลา
มาอีกแล้ว
ไม่ไหนเนี่ย
ไม่โดนหรอ
เขาจะพังอีกแล้วครับ เขาโซนตรงนี้หนักมากครับ
เดี๋ยวเราบูทกันก็ได้
น้ำมนต์สอง
เออโล่ เออ
เขาจะกลับไปไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
อีเวน
เดี๋ยวทำไมมันไม่โดนอ่ะ
หมาบ้า อีหมาบ้า
เขาเอาหยกต่อ
เอ๊ะเขาเคยโดนสายสิญจน์ไปก่อนหน้านี้แล้วเส้นหนึ่งนี่ ถูกไหม
ก็เท่ากับ
ก็เป็น
ครับ
สามทับยี่สิบ
ที่
เข้าสามเส้นเลย
ผมเพิ่มให้มันเป็นสี่แล้วครับ
โอเค จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
หนึ่งแต้ม หนึ่งสองแต้ม
ข้อแตกเอาสองแต้มเหรอ่
เอ อ สี่หมัดครับ
ปัดอะไรอ่ะลืม
เฮ้ยพี่อาร์ม
สี่สี่ทับสิบสี่ทับสิบ
อัดสามเอาไหม
สี่กับสิบครับพี่อยู่หน้าบทเนาะ
เมื่อกี้ถามมาสามเอาไหมไม่ไม่มีคำตอบนะแต่หยิบไปเลย
พี่
ไม่มีคำตอบ
พี่พูดนะ
โอ้ยยังไม่ได้ยินอ่ะ
ห้า
หก เจ็ด
โล
แค่น้ำแค่แค่น้ำมนต์ก็โล่ใส่เลยเหรอ ทำไมเกินปุยหรือเปล่า
แปด เก้าสิบ
อ้าวตายน้ำมนต์อีกแล้วอ่ะ อีกแล้ว
เบา ทะลุกำแพงเลยสิครับ
อ้าวทะลุกำแพงไปเลยสิครับ
ก็หนีกระโดดออกนอกหน้าต่างไปเลยสิครับ
ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mornor ด้วยนะครับ